สีเหลืองหมดเลย
All the yellow อากัน
เอาขุนพลจะลองสุ่มกี่ลูกดีครับ
สับลูก
สามเนาะงั้นก็หยิบขึ้นมาเลย
คุณเพื่อนเพ่เริ่มตะเกียบ สวัสดีค่ะวันนี้คือโปเกมอนที่คุณจะมารีวิวนะคะ
ของใหม่
มีปิกาจูมารีวิวด้วย
ที่ร้านนะคะ ที่เพิ่งมาตอนนี้ขุนพลเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะใช่ไหมลูกอ่ยากรีวิวแล้วด้วยนะคะ
นี่ ใช ใช่เลยเอาอันนี้ก่อนเลย
ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้นะแต่ว่าเรามาดูก่อนว่าอันนี้เป็นของใหม่นะคะ
อันนี้ด้วย
นี่ข้างในมีทั้งหมด 8 ลูกนะคะ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
แบบก็ตามนี้เลยนะคะแต่ละกล่องเหมือนกันเนาะนี่เป็นโปเกบอลนะครับ
หนึ่งเลย
ข้างในมีโปเกมอน1ตัวนี่เป็นแบบสุ่มนะ
โอเค
ไม่สามารถเลือกได้ ต่อไปคือแพ็คอันนี้เคยเห็นแล้ว
อันนี้
อันนี้มีทั้งไซส์กลาง
ปิกเกอร์
อันนี้คือเดี๋ยวจะไปเป็นแพ็ค แยกนะคะ
ปิกเกอร์
อันนี้วางไว้ก่อน แต่ว่าพระเอกของวันนี้ก็คือตัวนี้เลย
อันนี้ด้วยอันนี้ก็คือพระเอก
<laughs> ไข่อีกแล้วช่วงนี้ขุนพลรีวิวไข่บ่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่โปเกมอนนะคะนี่ข้างในมีทั้งหมด12ลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสุ่มเปิดดูว่า ข้างในเป็นยังไงและน่าสนใจหรือเปล่าเนาะ เผื่อพี่ๆไปเห็นที่ไหนแล้วอยากซื้อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ เราแกะเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะแกะขายอยู่แล้ว
ที่ดู
อุ้ยนี่น่ารักเชียวอันนี้เขาแถมมาให้นะคะ ข้างในก็12ลูกเนาะเอาไว้ดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง สีเหลืองหมดเลย
All the yellow อากัน
เอาขุนพลจะลองสุ่มกี่ลูกดีครับ
สับลูก
สามเนาะงั้นก็หยิบขึ้นมาเลย
สาม
2แล้ว
สาม
ลายเหมือนกันนะ เหมือนกันเลย
ได้เหมือนกัน
ใช่ครับนี่ แบบนี้นะขอแอบเขย่าก่อนนะเสียงมันเท่ากันไหม
ไม่ครับ
ไม่อยากได้ตัวซ้ำอ่ะ
ไม่ครับมันจะ
อันนี้เบา อันนี้แน่นๆ อันนี้อันนี้เบามากเลย อันนี้เบามากเลยเอานี้นะ
โอเค
โอเคทีนี้ มาลองสุ่ม
This one first.
อันนี้ลองเป็นฉากไว้นะ
ไก่
อ้าวทุบแล้วมันจะออกอะลูกอันนี้สามารถแกะได้เลยไม่เป็นไรนะคะ อึ๊บ อ้าว
โอเค
อันนี้แม่ขอเปิดแกะแง่ๆเอาไว้ก่อนนะ
โอเค I think yeah. Well,
ว้าว ข้างในมีอะไรบ้าง
have the sticker and oh, I get two.
อุ้ย อันนี้หลุดไปอันนึงอ่ะ
Ah, fighting!
อันนี้หลุดไปอันนึง
Oh, and here
อันนี้ โอ้ย
the Pokemon.
ไปติดอยู่หลังกระดองอันนี้ อันนี้มันเป็นตัวอะไร
Is again to the Pokemon.
ก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นตัวนี้นะคะ
Another one.
ก็เป็นสติกเกอร์มาให้เป็นแบบนูนๆเนาะ มีซาโตชิด้วยนะคะ แล้วก็ในแพ็คก็จะมีตัวนี้นะคะ นี่คล้ายๆแมงมุมนะ
Let's see another one.
โอเค อันต่อไป
Oh!
หุย อันนี้เคยได้แล้ว แม่ตกใจดังทำไมเนี่ย สติกเกอร์ค่อนข้างจะหลุดง่ายนะคะ พี่ๆ เวลาเปิดต้องระวังร่วง อันนี้เป็นตัวที่สอง
I know. What is
ได้บ่อยอ่ะ ตัวเนี้ยได้บ่อย
Let's say the other one. Where's the other one?
ช่วงนี้ขุนพลชอบพูดภาษาอังกฤษเหรอลูก พูดตามคุณครูใช่ไหมคะ
I know.
I know I know
I know.
คืออะไร I know
ก็ไม่รู้ไง
Don't know
เออ
ไข่สีเหลืองคุณพลชอบไหมตัวนี้เคยเห็นยัง
I know C. I know C, but this one is
คลิปที่แล้วมีพี่ถามมาว่าน้องขุนพลอายุเท่าไหร่แล้ว
1
ขุนพลตอบหน่อยลูก
4.
<laughs> 4 ขวบแล้วครับ เรียนอยู่ชั้นไหน
ชั้นอนุบาลหนึ่ง
อนุบาล3
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาล1ฟองที่3นะคะ ฟองสุดท้าย
Yeah. Let's see. I know what is this. Is that Pokemon egg? Ah, got it last night.
สติกเกอร์ได้ลายเดียวกันเลย
Woohoo!
สติกเกอร์เหมือนกัน อันนี้ไม่หลุด
This one is C already, and this one too.
อุ้ย อันนี้ก็เคยได้แล้ว อันไหนหัวมันอะนี่ตาอยู่นี่อะ ข้างในนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ในหนึ่งฟองใช่ไหมคะ ไข่แบบเลียนแบบนะคะ ก็คงจะเป็นงานจีนเหมือนกันเนาะนะคะ
Yeah.
เอามาเล่นสนุกสนุกขำๆนะสำหรับเด็กๆนะคะ ที่แบบว่าไม่อยากเปลืองงบประมาณมากนะคะนี่ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ละฟองเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รีวิวไข่เซอร์ไพรส์โปเกมอนแบบ อะไรอ่ะ แบบราคาไม่แพงก็จบแค่นี้ก่อนละกันนะ จบหรือยัง
เพราะว่าไข่มันอยากกินโปเกมอนแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอไปตัวไปจับโปเกมอนก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย